สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับผมนั่นคือเหรียญที่ชื่อว่า Dogecoin นั่นเองนะครับสำหรับเหรียญ Dogecoin เนี่ยคืออะไรคลิปวิดีโอเนี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Dog นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเจอกันใหม่ในครั้งแรกเนี่ยผมชื่อเข้มนะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับราคาเหรียญ Dogecoin ตอนนี้นะครับก็ขึ้นไปอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสองหนึ่ง แล้วนะครับผมก็วันนี้วันเดียวซัดขึ้นเป็นขึ้นไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นเหรียญที่ค่อนข้าง hype มากๆเลยเนาะแล้วก็เป็นเหรียญที่ใครซื้อเข้าไปก็สนุกแล้วก็อารมณ์ดีนะครับแต่ถ้าราคาตกไม่รู้จะอารมณ์ดีอยู่หรือเปล่านะครับผมแต่ก็ถ้าซื้อไปยังไงคุณมีเพื่อนเยอะแน่นอนนะครับผมสำหรับเหรียญ Dogecoin นะครับก่อตั้งโดย Bill Marcus นะครับแล้วก็ Jason Palmer นะครับสำหรับ Bill Marcus เนี่ยเป็น software engineer ที่ ไอ บี เอ็ม นะครับส่วน Jason Palmer เนี่ยเป็น Product Manager ที่ Adobe นั่นเองนะครับผมก็ จริงๆแล้วเหรียญ Dogecoin มันตั้งขึ้นมาแบบ ความฮาเป็นมีมเหรียญนะเนาะแล้วก็ใช้ตัวโลโก้ที่เป็นชิบะ อินุนะครับผมทีนี้ความพิเศษของ Dogecoin เนี่ยคืออะไรนะครับผมก็ Dogecoin เนี่ย สร้างมาเพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะส่งเงินไปหากันได้โดยที่ไม่ต้องผ่านตัวกลางเนาะหรือว่า peer to peer เลยนั่นเองนะครับผม Dogecoin เนี่ยเป็นเหรียญที่สร้างมาอย่างไม่มีการจำกัดนะหรือว่าสร้างเหรียญได้ออกมาเสมอนะครับผมหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยพี่เข้ม คนสร้างเหรียญออกมาได้เรื่อยๆแบบนี้ราคามันจะไม่ตกหรอนะครับผมก็เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเหรียญ Dogecoin เนี่ยก็ทำมาให้เหมือนเงินดอลลาร์นี่แหละที่สร้างมาได้อย่างไม่จำกัดนะครับผมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างสนุกสนานและก็เฮฮาเนาะรวมถึงนะครับเหรียญ Dogecoin เนี่ยสามารถที่จะแลกเปลี่ยนได้อย่างไร้ตัวกลางนะครับหรือว่าสามารถที่จะส่งให้กันและกันเนี่ยอย่าง peer to peer เลยหรือว่าส่งให้กันโดยตรงโดยที่ไม่ต้องผ่านตัวกลางหรือว่าเป็น decentralized นั่นเองนะครับ รวมถึงเหรียญ Dogecoin เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างฮอตฮิตมากๆใน Twitter นะครับผมถ้าเราสังเกตดูลูกพี่ของพวกเราเนาะก็คืออีลอน มัสก์นั่นเองครับอีลอน มัสก์เนี่ยโพสต์เกี่ยวกับ Dogecoin บ่อยมากๆนะครับผมซึ่งโพสต์ทีไรเนี่ยราคาก็จะกระโดดขึ้นไปทุกทีนะแถมอีลอน มัสก์นะครับก็ได้ทำการโอเคทวีตบ่อยแล้วก็ ทำการติดตามตัวเหรียญ Dogecoin เอาไว้ด้วยนะผมก็คงมองว่าอีลอน มัสก์อาจจะถือไว้ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็คงคิดว่าเหรียญนี้อาจจะแบบเจ๋งจริงๆก็ได้หรือว่าอาจจะมีโปรเจกต์อะไรในอนาคตเกี่ยวกับเหรียญนี้ก็เป็นไปได้นะครับผมล่าสุด เมื่อวานนี้น้องอีลอน มัสก์ก็เพิ่งโพสต์เข้ามาว่าโอเค Dogecoin จะไป moon แล้วนะหรือว่าราคาจะพุ่งแล้วนั่นเองนะครับผมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง สนุกสนานแล้วกันเนาะสำหรับตัวเหรียญ Dogecoin นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจในเหรียญ Dogecoin เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อในเว็บไซต์ของ Binance ก็ได้นะครับผมแล้วก็ในอนาคตเหรียญ Dogecoin เนี่ยก็จะถูก list เข้าไปในแพลตฟอร์มดังๆอย่าง Robinhood หรือว่า Coinbase นั่นเองนะถ้าไปถึงตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่าราคาก็คงจะดีดไปได้อีกนะครับผมอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะก็ถ้าใครสนใจในเหรียญ Dogecoin เนี่ยก็ลองลองลองศึกษาดูแล้วกันนะแต่ผมว่าก็คงไม่ได้มีอะไรให้ศึกษามากนะแต่เป็นความสุขความสนาน ความเฮฮาที่ได้ซื้อนะครับ ถ้าคุณซื้อเข้าไปเนี่ยคุณก็จะไปคุยกับชาวเน็ตชาว Twitter ได้อย่างเมามันมากขึ้นนะครับผมหรือว่าเข้าไปดูใน YouTube ในช่องต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะไลฟ์กัน Dogecoin เยอะมากๆนะครับ ก็ลองฝากพิจารณากันไว้แล้วกันเนาะสำหรับตัวเหรียญ Dogecoin นะครับ คิดว่าเพื่อนๆที่กำลังสนใจเหรียญนี้อยู่น่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมอย่างไรเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ